ทางกระทรวงพาณิชย์เองก็จะต้องมีการดำเนินการหลายเรื่องนะครับที่จะ แก้ไขเรื่องปัญหานี้ โดยท่านนายกได้กำหนดว่าให้สำเร็จภายใน 30 วันนะครับ นอกจากนี้แล้วเราก็ตั้งคณะกรรมการอนุกรรมการมาสองชุดนะครับ โดยให้ท่าน รัฐมนตรีช่วยนภินทรนะครับ เป็นผู้ดำเนินการในเรื่องการช่วยเหลือ SME นะฮะเยียวยาแล้วก็ หาทางส่งเสริม SME ของไทยโดยรวมถึงการแก้ปัญหาเรื่องของปัญหาสินค้าด้อยคุณภาพนี้ด้วยนะครับ อีกอันหนึ่งก็คงเป็นอนุกรรมการเรื่องโนมินีนะครับ แก้ปัญหา การปัญหาเรื่อง การจดทะเบียนที่ไม่ถูกต้องก็คงจะต้องมาดูรายละเอียดกัน เรื่องนี้เป็นเรื่องผลกระทบกับประชาชนและผู้ประกอบการจำนวนมากนะครับ ทางกระทรวงพาณิชย์เราเร่งดำเนินการครับ พอเข้ามาเรื่องนี้เนี่ยถ้าเกิดจำกันได้เมื่อ2 อาทิตย์2-3 อาทิตย์ก่อนเนี่ยผมได้มีการเชิญท่านทูต ของเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทยเนี่ยท่านหานได้เดินทางมาที่ กระทรวง พาณิชย์นี้เอง แล้วก็ได้มีการปรึกษากันทาง สถานทูตจีนก็เห็นด้วยนะครับ ต้องเรียนตรงๆว่าเราต้องมีความสัมพันธ์ที่ดีกับจีนเช่นกันนะครับ สิ่งที่เราทำเนี่ยเราได้ปรึกษาทางจีนแล้ว ทางจีนเขาก็ยินดีครับ ทางจีนเนี่ยเขา ต้องการรักษาความรู้สึกที่ดีกับประเทศไทยนะครับ เขาคงไม่ได้อยากมาให้ความรู้สึกว่าเขามาเอาเปรียบ เพราะว่าจริงๆแล้วประเทศจีนเขาใหญ่โตมากนะครับ ประเทศไทยเนี่ยเป็นส่วนนิดเดียวของจีน เขาไม่ได้ขายไทยเนี่ยเขาก็ไม่เดือดร้อนนะครับ อันนี้เรียนตรงๆ แต่ถ้าไทยไม่ได้ขายจีนเนี่ยเราเดือดร้อนแน่ อันนี้ต้องเอาความจริงมาคุยกัน เราเองเวลาจะดำเนินการเรื่องอะไรก็ต้องมีความละเอียดอ่อน แล้วก็ได้มีการปรึกษา ทางจีนแล้ว ผมเองก็จะเดินทางไปจีนนะครับ วันที่ 4 5 6 มีโอกาสก็อาจจะเจอทางผู้บริหารประเทศของจีนระดับผู้นำของจีนในระดับสูงนะครับ เพื่อปรึกษาหาทางเรามีหลายเรื่องครับที่เราอาจจะต้องพึ่งพาจีนนะครับ